มนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว เทวดา ทีมงานเทวดาน้อยใหญ่มาแล้ว ขอเชิญท่านเทวดาเสด็จประทับบนอาสนะ ท่านเทวดามาเมตตามนุษย์แล้วสรรพสัตว์แล้วมาช่วยเหลือ วิญญาณแล้ว ขอเชิญเสวยน้ำชา อ้าว ชื่ออะไรจ๊ะ
อ่าผมทิติวัฒน์สังวานเดชครับ
ทิติวัฒน์มีปัญหาอะไร
อ่าพอดีประสบอุบัติเหตุแขนขวาข้อศอกแตกครับ
ข้อตอนนี้ยังแตกอยู่เปล่า
อ่าได้รับการรักษาแล้วครับดามเหล็กครับ
ผ่าตัดไปกี่ครั้ง
สามครั้งครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
ปกติยัง
ยัง ไม่ปกติครับ
ไม่ปกติอ้าว แล้วหมอบอกว่าจะปกติไหม
หมอหมอนี่ยังยังบอกไม่ได้ครับเพราะว่าต้องรักษาต่อ
หมอยังไม่ ยังไม่ยังไม่ได้ลงความเห็นว่าจะโอเคหรือไม่โอเคใช่ไหม
ครับ
เหตุการณ์นี้ผ่านมากี่เดือนแล้ว
อ่านี่ได้หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนแล้ว
ครับ
โดนมอเตอร์ไซค์แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
ผ่าตัดสามครั้ง
ครับ
ผ่าแล้วผ่าอีก
ครับ
อ้าว มี สิ่งใดที่ไปทำมามั่ง
อ่า
มีท้องมีแท้งเรื่องเด็กหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีมีเลี้ยงกุมารใช่ไหม
อ่ามีกุมารสองตนครับ
ของตัวกุมารสักยันต์เก้ายอดใช่ไหม
มีเก้ายอดครับ
โสรสเกาะเพชรกีบบัวแก้ว
ครับ
ท่านเทวดาประสบอุบัติเหตุถึงขนาดข้อศอกแตกผ่าตัดมาแล้วสามครั้งใส่เหล็กแล้วก็ยังยืดไม่ได้
ครับ
ไม่ทราบว่ามีกรรมอะไรมีดวงวิญญาณเกี่ยวข้องหรือเปล่าหรือเป็นสรรพสัตว์อดีตชาติหรือปัจจุบันชาติหรือการสักยันต์มีส่งผลอะไรบ้างหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนา เดี๋ยวจะเอ่ยไล่เรียงให้เข้าใจกันแหละครับ ว่าเหตุการณ์หนาเป็นเช่นไร
ขอเชิญ
อันนั้นใจชายคนนี้และท่านแล ทำไมแท้ถึงเกิดเช่นนี้หนา แขนหักง่ายไม่ยืดได้หดได้ค่ะ เจ็บปวดหนายังลำบากใจนั่นแล เพราะแต่ก่อนแต่เก่าอดีตเจ้า มาหลายเฝ้าหลายชาติแล้วสินะ ใช้ข้างนี้เข็นฆ่าผู้คนค่ะ นี่แหละหนาฟันไม่แทงแยงไม่หยุด ให้รู้จุดว่าเวรกรรมตามหลายชาติ นี่คือชาติที่ห้าแล้วสินะ
สาธุครับ
มึงยังเจอกรรมอีกใหม่อีกแหละครับ นี่แหละนะเป็นเช่นนั้นแหละท่านแล
เป็นทหารหรือเป็นโจรหรือเป็นนักเลงหรือเป็นคนป้องกันตัว
เป็นนักเลงหัวโต
นักเลงหัวไม้ เอามีดคอยฟันเขาแทงเขาทิ่มเขาเชือดเฉือนเขาใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
คู่อริ
เก่งนักเลยถึงมาเจอชาตินี้นะ หาตัวป้องกันสักเต็มตัวเลยสิครับ สักเถิดหนาก็ไม่รอดส้นตีน
เพราะเคยมีอดีตชาติที่เป็นพวก เล่นคุณไสยมีสักยันต์หนังเหนียวแทงไม่เข้า ทิ่มไม่ออกฟันไม่เบอะก็เลยเอาไปฟันคนอื่นเขาจนกระทั่งคนอื่นเขาเดือดร้อนเสียหายใช่ไหม
ใช้กำลังข่มขู่ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช้อำนาจบาดหมางกันนั่นแหละนะ ใช้ขู่เข็นผู้คนมากมายครา แย่งชิงด้วยหนาและท่านเอ๋ย
ปล้นฆ่าด้วยหรือ
ใช่แล้วและท่านแล มึงชดใช้หลายชาติแท้แล้วสินะ มาชาตินี้อ่อนลงหน่อยนั่นแหละครา หากมึงหนาไม่พ้นไปชาติหน้าก็เจออีกเอ๋ย
แล้วแสดงว่าชาติก่อนก็ต้องหนังเหนียวสิเพราะว่าไปสักมา
แล้วชาตินี้มันก็สักใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แล้วเหนียวกันหรือเปล่าเล่าละหนา ถ้าเหนียวได้แล้วยายเล่าให้เหล็กเสียบแทนแขนขา
ชาตินี้ไม่เหนียวแต่ชาติที่แล้วอาจจะมีพลังที่แบบว่าฮึกเหิมพอสักมาแล้วใครฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าก็เลยไปเที่ยวแทงเที่ยวฟันเขาเวรกรรมก็เลยติดตามมาชาตินี้ก็เลยไปสักอีกแต่ไม่ค้างไม่เข่งไม่ ไม่ขังเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
เพราะของเก่าตามมาเฝ้าใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
จึงให้เป็นเวรกรรมพลังงานหนา มันไม่พ้นเกิดชาติไหนก็ทุกข์เช่นนี้ครา เพราะของเก่าหนาก็จะตามมาเช่นเดิมเอ่ย
อ๋อวิชาคาถาคาโหมติดตัวมาทุกภพทุกชาติณการเวลานี้ผ่านไปห้าชาติแล้วจะมีทางแก้ไขอย่างไรได้บ้าง
จะแก้ไขหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้วแก้ไขเปล่า
ถามเฉลยตัวมันนั่นแหละนะ
แก้ไขครับ
จะให้อยู่คงกระพันอีกไหมเล่าครา หรือจะให้คาถาหนาผ่อนคลายให้หมดไป
ไม่คงกระพันแล้วคงกระพันอะไรต้องผ่าตั้งสามเที่ยวแล้วแสดง
ให้มันตอบสิท่านเอ๋ย ตอบแทนมันเลยได้เสียที่ไหน ใครจะรู้เผื่อมันกุ้มกิ่มในใจ
อ๋ออาจจะแบบ
ยังอยากได้เก็บไว้ครองนั่นแหละท่านเอ๋ย
อ่าว่าไปตอบท่านเทวดาหน่อยเสีย
ก็ อยากจะแก้ไขนะครับ แล้วก็
ยังชอบใจในการเป็นคนหนังเหนียวเที่ยวฟันเขาหรือเปล่า
อ่า ที่ไม่ไม่ได้ชอบเลยครับ ไม่ได้ชอบเลย
ไม่ชอบแล้วเหรอ
ครับ ไม่ชอบแล้วครับ
อ่า ไม่ชอบแล้วแล้วอยากจะให้หมดเวรหมดกรรมหรือเปล่า
อ่า อันนี้ อันนี้อยากให้หมดครับ
ท่านเทวดาณเวลานี้
แล้วก็ สร้างบุญสร้างกุศลและทำคุณงามความดีมาตลอดครับ
ณเวลานี้เป็นคำตอบปัจจุบัน
มีศีล มีศีลห้าที่ ที่ปฏิบัติอยู่ครับ แล้วก็ทำความดีทุกวันครับ อ่า
ทำความดีมาบ้างใช่ไหม
ทำทุกวันครับ
ทำทุกวันอ่า
ครับทำเหมือนกินข้าวเลยครับ
แล้วฆ่าคนเป็นเกือบสิบเล่า มาอ้างเข้าทำแค่สิบวันหนา มาอวดอ้างแค่ชาตินี้ดีขึ้นมา มาอวดอ้างไม่ได้หรอกหนาเพราะแรเห็นอยู่เอ๋ย
อ่าเทวดาเห็นอดีตชาติผลงานทำเขาไว้
อดีตชาติอดีตชาติผม ผมเกิดมาใหม่แล้ว ผม ผมก็เลยจำไม่ได้ เพราะว่าเราเกิดมาภพชาติใหม่ละ สิ่งที่ ที่ผ่านมาเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรบ้าง ผมถึงได้มาพึ่งเทวดาเพื่อจะได้หาสาเหตุ เพราะว่าผมเป็นปุถุชนคนธรรมดา ไม่สามารถที่จะรู้เองได้ครับ
นี่ไงเขาเล่าให้ฟังแล้วไง อันนี้อุปนิสัยเราเนี่ยอยากจะให้ยุติจบลงหรือเปล่า
จบลงครับ จบลง
คนมีกรรมงั้นแหละ
ครับ
ต้องทำอะไรมาทั้งนั้นแหละแล้วจะว่าจะเห็นหรือจะรู้จะจำได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คนอื่นเขาไม่เป็นปัญหาหรอกเขาล้มทีเดียวเขาผ่าตัดครั้งเดียวเขาก็กลับเป็นปกติ
ครับ
อันนี้มันผ่าเท่าไหร่กี่ครั้งนี่ถ้าเผื่อไม่แก้ไขก็ผ่าไปเรื่อยใช่ไหมท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยใช่แล้วแหละหนา เพราะเวรกรรมไม่หมดสิ้นนั่นแหละครับ ต้องเสวยกันหนาไปตลอดไม่รู้แล
อ่าอ่าอ่าว่าไงต้องการอะไรบอกมา
ก็อยาก อยากให้เทวดาช่วยแนะนำการแก้ไขครับ แล้วก็อยากจะให้มันดีขึ้นครับ จะได้ จะได้มีชีวิตที่ปกติครับ แล้วก็ช่วยเหลืองานศาสนาได้ครับ
อ่าท่านเทวดา มีทางอะไรจะแนะนำบ้างไหม
มีทางแก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้แนะนำกันนั่นใช่ไหมหนา
ใช่เลย
ถ้าเช่นนั้นก็มีทางเดียวแหละครับ
เลย
บวชเป็นพระนั่นแหละนะสมสัจจะวาจาเอ่ย
เชิญ
ไม่ต้องสึกด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอเยอะมากเลยนะ มัน
ไหนเล่าอยากทำดีบอกว่าเยอะไปแล้ว มนุษย์แขวท่านเอ๋ยจริงไหมหนา ไม่ได้จริงอย่างสัจจะวาจา เหมือนบอกข้าเมื่อกี้เลยแหละท่านแล
อ่านี่คือคำแนะนำคำคำคำตอบของท่านเทวดา
ครับ
บวชไปตลอดชีวิตเลยดีกว่า
ก็ไหนเล่าจะทำความดีใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
จะช่วยงานศาสนาใช่ไหมเล่าละเอ้ย
ใช่แล้ว
แล้วเฉลยแล้วยายเล่าจังงังขา อะไรหวามากเกินไปแล้วนี่เอ่ย
เทวดา เทวดาในเรื่อง
แล้วมนุษย์เอ่ยยังไงกันเล่าท่าน หาทางแก้ให้แล้วนั้นนี่แหละหนา อยากจะหมดเวรกรรมไม่ใช่หรือกระไรค่ะ จึงหาหนทางหนาให้แก้ไขแล้วสิเอ่ย
สาธุครับ เอ่อที่จริงอะคืออยากให้พร้อมกับหลวงพ่อในเรื่องของพระเนี่ยมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อซึ่งต้องบริสุทธิ์มากเราต้องกินข้าวเขาต้องรับอะไรจากญาติโยมการที่ศีลเราไม่ครบหรือด่างพร้อยเนี่ยแสดงว่ามันไม่มันไม่เหมาะสมแล้วเราต้องฝึกกายฝึกใจให้ดีขึ้นก่อนที่จะได้มีผ้าเหลืองมาคลุมตัวครับ ถ้าเราทำไม่ดีโยมก็คิดว่า ผมมองว่ามันก็จะไม่เป็นบุญซะซะโดยฝ่ายเดียวครับท่านเทวดา พิจารณาหน่อยครับ
ถ้าเช่นนั้นก็แล้วแต่ท่านเอ๋ย มนุษย์เลยเลือกเองแล้วสินะ เพราะเรานั้นเลือกทางให้ถูกครา
สาธุครับ
มนุษย์หนาไม่เปลี่ยนแปลงก็แล้วและท่านเอ๋ย
คืออย่างนี้ฟังให้ดีนะ ที่สถานที่แห่งนี้ไม่เกี่ยวกับกรรมใคร
ครับหลวงพ่อ
อันที่สองท่านเทวดาเขาก็ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นส่วนในการเรื่องของกรรม
ครับหลวงพ่อ
ที่ว่าจะไปแก้ไขให้หรือจะไปคนเป็นคนทำให้เกิดทำให้เบา
ครับ
แต่เขาได้เห็นว่าวิญญาณที่เธอไปฆ่าเขาไว้เนี่ยเขาตามล่าเธอ
ครับหลวงพ่อ
เธอจะรอดอย่างเดียวก็คือเข้าไปอยู่ในผ้าเหลือง
เข้าไปอยู่ในผ้าเหลืองครับหลวงพ่อ
แต่เธอยังมาลอยนวลอยู่ตาม ตามเหตุผลของเธอว่าจะต้องทำอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเพื่อให้เหมาะสมอย่างนี้เขาก็ไม่ว่าเธอเธอก็ไปหลบให้ดีแล้วกัน เข้าใจเปล่าแต่วิญญาณเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ที่เขาตามฆ่าเธอเนี่ยเขาจะฟังหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเข้าใจไหม
ครับ ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าจะปลอดภัยถ้าจะแบบว่าดูเหมือนว่าจะแก้ไขได้บ้างแล้วก็ดีขึ้น
ผ้าเหลือง
ก็ต้องไปอยู่ในศาสนาแค่นั้นเอง
ครับน้อมกราบในความเมตตาครับหลวงพ่อน้อมกราบในความเมตตาของเทวดาครับ
อาจะบอกว่าไม่เป็นไรผมจะหลบเองงั้นก็ก็ดีทำบุญทำกุศลไป
ไม่ได้หลบครับ <laughs> ไม่มีใครอยากหลบหรอกครับหลวงพ่อ
อันนี้แหละก็คือถ้าอย่างนั้นท่านเทวดานะเวลานี้เขาคงยังบวชไม่ได้
ครับ อ่ายังไม่พร้อมครับ
ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆมีอะไรแนะนำให้
มีอะไรแนะนำ
เบาบางลงบ้างเล็กน้อยเผื่อจะได้ไปเตรียมการในอนาคตบ้างไหม
สาธุครับ สาธุครับ
แนะนำหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ก็เขาเลยก็รู้ดีอยู่นี่หนา
สาธุ
ก็เขารู้ว่าต้องทำอะไรนี่แหละครับแค่นี้หนาก็รู้แล้วแหละท่านเอ๋ย
อาเป็นว่าถ้าจะรอดที่มาถามว่าศอก ต้องผ่าสามสี่ครั้งและไม่ยอมหายยืดไม่ได้หดไม่ได้ก็เป็นนั้นว่ามีกรรมและมีวิญญาณตามจัดการอยู่
ครับหลวงพ่อ
เพราะนั้นทางเดียวเพื่อจะให้วิญญาณยุติแยกย้ายเธอก็ต้องไปบวช
ครับน้อมกราบสาธุครับ
ตามนี้เข้าใจไหม
ครับ
นอกนั้นเธอก็ทำดีอยู่แล้วเธอก็ทำของเธอไป
ครับน้อมกราบในความเมตตาหลวงพ่อแล้วก็เทวดาด้วยครับแล้วก็
อะไรนะ
น้อมบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลให้เทวดาที่มาลงวันนี้ครับทุกบุญกุศล
ก็
ว่าอะไร
เลย
ว่าใกล้ๆหลวงพ่อไม่ได้ยิน
อ๋อ มอบบุญกุศลครับทั้งหมดทั้งมวลที่สร้างมาในปัจจุบันชาติครับ
พ่อญาติ ขอบคุณให้ที่เคยทำความดี
ทำความดีในชาตินี้ครับ
อนุโมทนาด้วยยินดี
ครับ
ขอขอให้เธอผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้
แล้ว ครับน้อมกราบในความเมตตาหลวงพ่อครับ
เข้าถึงทางธรรมให้ได้พ้นจะได้มีประโยชน์ในการมาเกิดครั้งนี้
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
สาธุ
ครับสาธุครับ
อะไรต่อไป